เฮ้ย ก็ นะ สวัสดีท่านนี้พบกับมี่แมวน้อยเห็นหาหรือแมวบินกระตุกละ วันนี้ก็มาอยู่เกมเดิม จะมาสอนวิธีเล่น นะ ไป เข้ามาเนี่ย อย่าไปดูเอมันไม่ดีเอมันไม่ดี สำหรับเอสอยู่ไหนวะ โอ้ยเพลงมันเยอะจัง อันเอ้ยอยู่ไหนอะ อ๋อ พอเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีอันนี้ให้ นะ คือสอนวิธีเล่นเอาแล้วก็ลืมบอกไป ว่าพอเราเข้ามาปุ๊บเพลงที่มันจะมีมาให้เลยก็คือ เพลงนี้ อันนี้เพลงนี้ กับเพลงนี้ นี่ แล้วก็สองเพลงนี้ อีกเพลงนึงอยู่ไหนวะ อีกเพลงนึงหาย นี่ จำได้มันเพลงอีกเพลงหนึ่งนี่วะ หายไปไหนวะ ช่างหัวแม่ง มาไม่มาอันที่นี้กัน เขาจะสอนวิธีเราเล่น ไปแล้วเราเข้าไปเลย อาจจะกระตุกนิดนึงเพราะว่าอัดไปด้วย เล่นไปด้วย เร็วดีครับท่าน ส่วนอันเนี้ยเราจะกดไปได้เลยตรงเนี้ย
Now it's your turn.
มาอันนี้ก็ให้กดแล้วก็กดหนึ่งที
Hit the next four hit circles.
แค่นี้
Great job! Now introducing the slider.
ต่อมาเขาก็จะสอน
Ball, follow circle,
นี่สไลเดอร์บอล
kick.
ก็ตามนี้
When the approach circle closes around the end of the slider, click and
ก็จะดูเขา เล่นไป ก็คือง่ายๆก็ให้กดคลิกค้างไว้
follow the slider ball to the end of the track.
กดคลิกค้างไว้ แล้วพอไปถึงจุดตรงนี้แล้วก็ ปล่อย
Now let's meet the reverse arrow.
ส่วนอันนี้ก็
The slider ball reaches
กดคลิกค้างไว้ มาถึงจุด
the ball will then reverse back to
แล้ว ก็ ปล่อย แล้วก็จะมาลองทำมั่ง
try. Hit the next three.
ให้กดคลิกค้างไว้ เร็วจังวะ โอ้ยกระตุกเว้ย อันนี้ก็กดคลิกค้างไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็ปล่อย นี่เสร็จแล้ว
Great job!
Finally, the spinner.
ส่วนนี้เป็นวงล้อ
Spinner appears. Click and drag your cursor
ให้เรากด คลิกค้างไว้แล้วก็หมุนเมาส์
circles round. Easy. Now it's up to you to do the next one.
ไป เนี่ยให้หมุนเมาส์ไปเลย โอ้ย อะไรวะ ค้างอ่ะ
You're well on your way to becoming an Osu Rhythm champion.
ไป ค้างว่ะ เฮ้ย ช่างหัวมัน มันก็จะมีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวตัวอย่างให้ดูเพลงนึงแล้วกัน นะ เฮ้ย เอา แลก มา ก็อย่างที่เห็น เพราะว่าที่เล่นก่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าเล่นระหว่างอัดเนี่ย มันจะกระตุก กระตุกค้างบ้าง แค่นี้ก็ ไม่ไหวแล้ว ขนาดเลื่อนเมาส์ไม่ลื่นเลยเนี่ย มีกระตุกบ้างเลย อ่ะ ส่วนพอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ย หน้าเนี้ย พอจบเสร็จ มันจะมีตรงนี้คือแบบอะไรนะ ไปประเมินค่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ส่วนตรงนี้คือแต้มที่เราได้ ตั้งแต่นี่คือ300ส่วนนี้คืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก นี่คือ101เวลาเราเล่นเนี่ย เดี๋ยวไว้ค่อยไป พูดทีหลัง ยิ่ง ready คือเล่นอีกรอบ นี่อะไรอ่ะ โอ้ เจ็ดอ่ะ มาถึงหน้านี้ก็ มาถึงหน้านี้ ส่วนแต้มตรงนี้คือแต้มที่เราได้มารวมกัน พอเริ่มเปิดมาปุ๊บ เราก็จะมี 100% ถ้าเราเล่นได้100ถ้าเราเล่นเนี่ย เล่นได้แต้ม100มันก็จะค่อยๆลดไป ค่อยๆลด ค่อยๆลด ส่วนนี้คือพิมพ์คำพูด ลงไป ส่วนนี้คือ ปรับระดับเพลง End Ready คือจบเพลง นี่ ที่ว่าจะเล่นให้ดูเดี๋ยวกันนะกัน ยังอธิบายไม่จบเว้ย ส่วนตรงนี้คือ รายชื่อ player คนที่ได้คะแนนสูงสุดนี่ แล้วก็ลองลงมา มา เวลาเราเล่นเนี่ย โอ๊ย แลกนิดนึง เวลาเราเล่นได้แต้มแบบเนี้ย ก็จะมีตัว เนี่ย ตัวแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาแล้วก็หายไป ถ้าใครได้แต้มประมาณ300กับไอ้ตัวสอนสีฟ้านั่นแหละ มันก็จะโผล่มา เนี่ย แบบนี้ ก็ปล่อยให้ดูไป แล้วส่วนตรงนี้ก็คือ แบบเนี่ยเพลงจบนะ เพลงจะจบเมื่อไหร่ เนาะ นี่ ส่วนตรงนี้คือ มันจะเป็นไลฟ์นะ ชีวิตเรา กี่นาทีแล้ววะ 7 นาทีแล้ว จะเป็นแถบตรงนี้จะเป็นชีวิตเราข้างบนที่มันมีฟ้าพริบอยู่ ส่วนเนี่ยตอนนี้ที่บอกไปเพลงอะไร จบเพลง จบละ นี่ แล้วเราจะมาดูว่าเราพลาด 100 คะแนน พลาดไอ้สีเขียวนี่ไปเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมีแค่นี้ มา ไว้คราวหน้าจะมาสอนลง skin เนาะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะมี โอ้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวจะมาสอน option รวมกับ skin ในคลิปหน้า โอเค ไว้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วย ไปละ บ๊ายบาย